สวัสดีค่ะทุกคนมากินอันนี้ค่ะ ข้าวขาหมู มีไข่แดงทุกคน มาค่ะทุกคนกิน ข้าวขาหมูนะคะ
ก็มันเป็นตุ้มเลย
กินด้วยจ้า
มันเนื้อมันด้วย ถ้ามองหวาน หวานเลยเนาะ
อร่อยมาก
หวานน้ำส้มตรงนี้
อร่อยมากนะคะ
น้ำตาลไข่ข้าว
ข้าวขาหมู
เด็ก
แล้วก็มีไข่แดง ตามๆเลย
อะไรกัน พี่แพ้ต้องมีน้ำจิ้มข้าวขาหมูด้วยนะ ใส่มันจะได้แซ่บๆอ่ะ
เดี๋ยวนะ
อัน นี่เหรอ
นี้ อันนั้นมันน้ำส้มนะ เปิ้ล มันอยู่ในถ้วยอ่ะ
ไอ้ก็หมูหนอกอ่ะ ใส่ไปเอาคนเดือด
ใส่ที่ใส่เยอะ
อร่อยมาก
หวานสุด
หมูนิ่มมากทุกคนดูหมู ยั่วๆ หมู ยั่วๆจ้า ข้าวขาหมูค่ะ มีน้ำจิ้มก่อนค่ะ
คุณรู้เอาเลยค่ะ
น้ำจิ้ม
เดี๋ยวนะ
แม่จะได้รู้จักของอร่อย ก็มีเยอะแยะเลยบอกว่าอันนี้คือ บางอย่าง
ได้น้ำจิ้มมาแล้วทุกคน น้ำจิ้มไก่ ราดฉ่ำๆเลยทุกคน
ต้มเลยไหม
ข้าวขาหมูยั่วจ้าทุกคน แล้วก็มีผัก ให้กินนะคะ การ์ตูนยั่วการ์ตูนยั่ว
มันจะเลย
ข้าวขาหมูอ้วนๆ อร่อย นี่ อร่อยมาก สุดยอดค่ะ